สวัสดีค่ะ เจอกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ เรื่องพลเมืองดีนะคะ ตามวิถีประชาธิปไตย สิ่งที่เราต้องรู้กันก่อนก็คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นั่นเองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะเรียนเรื่องนี้เพื่ออะไร แล้วเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เรื่องนี้ก็คือปฏิบัติตนนะคะ เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชนค่ะ ทีนี้ในการที่เราจะเป็นพลเมืองนะคะ การที่เราจะเป็นพลเมืองดีเนี่ย ของชุมชนได้เนี่ยเราต้องรู้ความหมายนะคะ เบื้องต้นกันนะคะ ก็คือพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยก็คือบุคคลนะคะจะเป็นพลเมืองดีของสังคม ต้องตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติสอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรมประเพณีนะคะ และรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ รวมถึงบทบาททางสังคมที่ตนเองดำรงอยู่นะคะ และหนึ่งคนนะคะ เราสามารถ รับบทบาทได้มากกว่า1บทบาท มากกว่า1หน้าที่ สงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ ทำไมคนหนึ่งคนสามารถรับบทบาทได้หลายบทบาท เรามายกตัวอย่างง่ายๆ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น ครูหน่อยนะคะ อยู่ที่โรงเรียนรับบทบาทเป็นครูใช่ไหมคะ หน้าที่ของครูก็คือให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ให้ประสบการณ์นักเรียน สอนนักเรียนนะคะ นี่คือบทบาท ครูและก็หน้าที่ของครูนะคะ แต่เมื่อครูกลับบ้านไป ครูก็จะไม่ใช่บทบาทของครูละ ครูก็จะไปใช้บทบาทของ ลูกของพ่อแม่ และแม่ของลูก เห็นไหมคะ กลับบ้านไปมีเพิ่มต้อง2บทบาทเนี่ยเป็นแม่ของลูกด้วย แล้วก็เป็นลูกของพ่อแม่ด้วยนะคะ หน้าที่ทำอะไร เช่น การเป็นลูกของพ่อแม่ก็คือการอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับพ่อแม่นะคะ มีความสุขทั้งกายนะคะ และใจใช่ไหมคะ อะไรแบ่งเบาได้ เราก็แบ่งเบานะคะ อะไรที่เราทำให้พ่อแม่ได้ เราก็ต้องทำนะคะ พึงกระทำเราก็ต้องทำนะคะ ส่วนในฐานะที่เป็นแม่ของลูกนะคะ เป็นแม่ของลูกหน้าที่ของ บทบาทแม่ก็คือการอบรมสั่งสอนนะคะ ลูกนะคะ อบรมสั่งสอนสิ่งที่ดีให้กับลูกนะคะ มีอะไรดีๆเราก็ให้ลูกนะคะ นี่คือเป็นบทบาทของแม่ของลูกและลูกของแม่เห็นไหมคะ คนเราหนึ่งคนเป็นได้หลายบทบาท ลองกลับไปดูที่บ้านซิว่าพ่อแม่เรามีกี่บทบาท ตัวเรามีกี่บทบาทนะคะ เหมือนนักเรียนมาโรงเรียน บทบาทของนักเรียนก็คือเป็นนักเรียน หน้าที่ของนักเรียนก็คือ เรียนหนังสือใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ เห็นไหมคะ บทบาทของคนเรามีมากกว่า 1 บทบาทและมากกว่า 1 หน้าที่ค่ะ มาดูความหมายนะคะ แยกจากคำว่าพลเมืองดีและคำว่าประชาธิปไตยนะคะ พลเมืองดีก็คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองได้ครบถ้วนนะคะ ทั้งกิจที่ควรทำและกิจที่ต้องทำนะคะ ส่วนคำว่าประชาธิปไตยก็คือรูปแบบการปกครองนะคะ ที่ถือเอาเสียงข้างมากนะคะ ในเบื้องต้นนักเรียนก็จะได้สัมผัสมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 นะคะ ป.1 ป.2 เนี่ยนักเรียนก็จะได้สัมผัสการเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ เราจะมีเพื่อนๆเนี่ยมาเป็นตัวแทนเรา แล้วใครได้คะแนนโหวตจากเพื่อนมากที่สุด คนนั้นก็จะได้รับการ ได้รับเลือกการเป็นหัวหน้าห้อง แต่พอนักเรียนขึ้นมาป.3 ปั๊บ นักเรียนจะ ได้ใช้สิทธิ์เสียงข้างมากอีกหนึ่งสิทธิ์ก็คือการเลือกตั้งสภานักเรียนใช่ไหม การเลือกนายกสภานักเรียน เห็นไหมคะ นี่คือประชาธิปไตยเราเลือกเสียงข้างมากนั่นเองค่ะ ความหมายโดยรวมนะคะของคำว่าพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ก็คือพลเมืองที่มีคุณลักษณะสำคัญก็คือเป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมนะคะ ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ให้เป็นไปตามหลักของประชาธิปไตยนะคะ ตามหลักของการอยู่ร่วมกันนะคะ และปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพทั้งกายวาจาและใจนะคะ ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของคนอื่น ไม่ก้าวก่ายสิทธิของใครนะคะ เคารพในกฎเกณฑ์ของสังคมและชุมชน เหมือนเวลาเราไปบ้านใครบ้านเขาก็จะมีกฎของบ้านใช่ไหมคะ เราจะไปทำตามใจตัวเองไม่ได้นะคะ เหมือนเวลามาโรงเรียน ในโรงเรียนก็จะมีกฎเกณฑ์ ฉะนั้นกฎเกณฑ์ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้สังคมเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีระเบียบนะคะ มากขึ้นนะคะ ไม่เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ตรงตระหนักนะคะของเรื่องของคำว่ากฎเกณฑ์นะคะ คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีมีอะไรบ้าง มีอยู่3ข้อไปดูซิมีอะไรบ้าง 1 นะคะ คารวะธรรม 2 สามัคคีธรรม 3 ปัญญาธรรม แต่ละอย่างมีความหมายยังไง เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ คารวะธรรมนะคะ คารวะก็คือการทำความเคารพ การเคารพนั่นเอง ฉะนั้นคารวะธรรมเนี่ยคะจึงหมายถึงการเคารพซึ่งกันและกันของบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคม นักเรียนจะได้ใช้ การเคารพนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ก่อนมาโรงเรียน นักเรียนก็จะได้ทักทายพ่อแม่ใช่ไหมคะ ทักทายญาติผู้ใหญ่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ หรือการทำความเคารพเมื่อมีใครทำอะไรให้เรา เช่น พ่อแม่ให้เงินให้ค่าขนมมาโรงเรียนนะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ถูกไหมคะ นี่คือ การเคารพซึ่งกันและกันนะคะ เคารพแบบไหนคือการไม่ก้าวก่ายสิทธิของคนอื่นก็เรียกว่าเป็นการเคารพนะคะ แล้วก็เป็นการมีมารยาทนะคะ การมีมารยาทนะคะ กิริยามารยาทของคนไทยก็คือถือว่าเป็นคารวะธรรมอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รังแกใครนะคะ ไม่พูดจาว่าใคร ไม่กล่าวร้ายใคร ก็ถือว่าเราให้การเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ของบุคคลที่ อยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอย่าง เห็นไหม จะมีตัวอย่างที่ครูมาให้ดูเห็นไหมคะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะ ต่อมา สามัคคีธรรม ให้นักเรียนจำไว้เสมอนะคะ ถ้ามีคำว่าสามัคคีเมื่อไหร่ แสดงว่าสิ่งนั้น ตรงนั้นจะมีมากกว่า1คนแน่นอนนะคะ ไม่งั้น ไม่เกิดคำว่าสามัคคีแน่ๆค่ะ ฉะนั้นคำว่าสามัคคีจำไว้ต้องมีมากกว่า1คน มีคำนี้เมื่อไหร่ มากกว่า1คนแน่ๆ จะ2คน3คน4คนก็คือใช้คำว่าสามัคคีนะคะ สามัคคีธรรมก็คือการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เสียสละร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ เราทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น อยู่ที่บ้านเนี่ยเราช่วยกันทำความสะอาดบ้าน มีจุดประสงค์เหมือนกันก็คือทำให้บ้านสะอาดและน่าอยู่ใช่ไหมคะ เราช่วยกันกับ พ่อแม่ พี่หรือว่าน้องนะคะ ช่วยกันแบ่งเบากัน อาจจะมีคนไปล้างจานคนหนึ่งถูบ้านนะคะ จุดประสงค์ก็คือช่วยกันเพื่อให้บ้านสะอาดและดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ หรือ นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมกลุ่มสีจริงไหม ทำความสะอาดนะคะ กิจกรรมกลุ่มสีที่โรงเรียนนะคะ ก็คือทำให้โรงเรียนเนี่ยสะอาดนะคะ เป็น เป็นการฝึกนักเรียนอีกหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่าในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหม ฉะนั้นนักเรียนจะเคยได้ยินเรื่องตู้ปันสุขใช่ไหมคะ ตู้ปันสุขเนี่ยเกิดจากคนที่ คิดถึงบุคคลอื่นนะคะ เราก็จะช่วยกันหลายๆคนเอาของที่ตัวเอง มีแล้วพอแบ่งปันให้คนอื่นได้ก็จะมาใส่ไว้ในตู้นะคะ เวลามีคนที่เขาขาดแคลนนะคะ หรือว่าไม่มีเนี่ยเขาก็จะมาหยิบของที่ตู้ปันสุขนะคะ หยิบไปพอประมาณนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ได้เหมาตู้ไปนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นความสามัคคีของพวกเรานะคะ ในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ส่วน ข้อที่3นะคะ ก็คือหลักปัญญาธรรมนะคะ ปัญญาก็คือความคิดนะคะ ฉะนั้นปัญญาก็คือการขยันหมั่นเพียรใช้เหตุผลในการตัดสินใจและแก้ปัญหานะคะ ไม่ใช้การตัดสินใจเพียงเพราะว่า ความถูกใจ แล้วการที่เราจะพัฒนาปัญญาได้เราพัฒนาได้อย่างไร เราก็พัฒนาจากการหนึ่งตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนเพื่อพัฒนาสมองของเรา พัฒนาความคิดนะคะ ได้ประสบการณ์นะคะ เราก็เอามาใช้ในการแก้ปัญหาของเรานะคะ หรือมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ หรือนั่งสมาธินะคะ ซึ่งทุกๆเช้าเวลานักเรียนมาโรงเรียนเนี่ย คุณครู ก็จะให้นักเรียนนั่งสมาธิตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะได้เรียนรู้นะคะ ในวันนั้นๆนะคะ จะได้มีสมาธิ เพราะบางทีเราไปวิ่งเล่นมาเราเหนื่อยใช่ไหม ใจเราจะเต้นแรงใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะมีการนั่งสมาธิให้นักเรียนเนี่ยใจสงบลง แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ แนวทางในการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ มีอยู่4ข้อ 4 ประการนะคะ หลักๆเลยที่นักเรียนจะต้องรู้เป็นพื้นฐานนะคะ ก็คือ 1. การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน 2. การรักษาสาธารณสมบัติ 3. การอนุรักษ์โบราณวัตถุและโบราณสถาน 4. การพัฒนาชุมชนค่ะ มาดูข้อแรกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะทำอย่างไรได้บ้างก็เช่นการรักษาความสะอาดในชุมชนทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางไม่เป็นคนที่กินตรงไหนทิ้งตรงนั้นนะคะเรารักษากฎระเบียบเพื่อให้ชุมชนเราสะอาดมากขึ้นนะคะไม่ทิ้งขยะในสวนสาธารณะไม่ทำลายต้นไม้นะคะบางทีเราไปเห็นดอกไม้สวยๆเราอยากจะเด็ดใช่ไหมไม่ต้องเด็ดลูกเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้มันสวยอยู่แล้วนะคะแล้วมันจะมีอายุยืนกว่าที่เราเด็ดมานะคะเพราะว่าถ้าเราเด็ดมาเนี่ยมันก็ ไม่ถึงวันเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วนะคะแต่ถ้ามันอยู่บนต้นไม้มันจะสวยได้อีกหลายวันนะคะ แล้วก็ แก้ไขปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 การรักษาสาธารณสมบัตินะคะ รักษายังไงก็คือเช่นการดูแลนะคะ ช่วยกันดูแลสาธารณสมบัติให้อยู่ในสภาพดีนะคะ เพื่อให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นานๆนะคะ เช่น นักเรียนมาโรงเรียน เราใช้โต๊ะเก้าอี้ร่วมกันจริงไหมคะ เพราะว่าโต๊ะนักเรียนที่นักเรียนจะขึ้นป.4 มา พี่ป.4 ปีที่แล้วก็ใช้ แล้วก็ช่วยกันรักษา เพื่อไม่ให้มันชำรุด นักเรียนเป็นเด็กป.3 ขึ้นมาป.4 นักเรียนก็ได้ใช้สาธารณสมบัตินั้นต่อไปนะคะ เห็นไหม มันก็จะได้ใช้มีอายุยืนใช้ได้นานๆขึ้นนะคะ หรือเมื่อนักเรียนนะคะ พบ สาธารณสมบัติเนี่ยเกิดการชำรุดเสียหายเนี่ยให้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดที่โรงเรียนก็แจ้ง ครูค่ะ ถูกต้องนะคะ 3 การอนุรักษ์โบราณวัตถุและโบราณสถานค่ะ ตัวอย่างก็คือการตระหนักถึงคุณค่านะคะ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์โบราณวัตถุและโบราณสถานนะคะ ไม่ทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายให้แก่โบราณวัตถุและโบราณสถานนะคะ บางทีเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาไปเที่ยวเมืองเก่าเนาะ หรือว่าวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาอาจจะมีป้ายห้ามจับห้ามแกะห้ามดึง ก็ให้ปฏิบัติตามนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งของสิ่งนั้นชิ้นนั้นอาจจะเสียง่าย อาจจะชำรุดง่าย เกิดเราไปแตะปั๊บแล้วมันพังไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่สามารถจะซ่อมแซมได้อีกนะคะ และถ้านักเรียนพบเห็นนะคะ คนทำลายหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับโบราณวัตถุโบราณสถานนะคะ ให้นักเรียนแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเที่ยวนะ ในจุดนั้น ถ้ามันเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานใช่ไหมคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะคะ 4 การพัฒนาชุมชนค่ะ เราพัฒนาได้อยู่2ด้านก็คือพัฒนาทางด้านวัตถุนะคะ แล้วก็พัฒนาทางด้านจิตใจ ด้านวัตถุก็คือช่วยกันสร้าง ช่วยกันบำรุงรักษานะคะ ถนนหนทาง หรือว่าศาลารอรถประจำทางม้านั่ง ที่อยู่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ สาธารณสมบัติที่อยู่ในชุมชนเรา เราช่วยกันรักษา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาด้านวัตถุนะคะ ถ้ามันเก่าแล้วเราอาจจะไปทาสี ช่วยกันทาสีให้มันดูใหม่ขึ้นนะคะ ส่วนการพัฒนาทางด้านจิตใจก็คือการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ โดย ช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ ส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนนะคะ มีความรู้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการ เรียนนะคะ เรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เมื่อเรียนแล้วคุณครูก็จะมีคำถามชวนคิดให้นักเรียนอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันคิดแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามลง ในกลุ่มสังคมป.4 นะคะ และ ครูมีใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำหลังจากที่นักเรียนตอบคำถามชวนคิดนี้แล้ว 3 ข้อนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ครูมีใบงานให้ ซึ่งใบงานของครูนะคะ ที่ครูให้นักเรียนไป นักเรียน ถ้านักเรียนบ้านนักเรียนมีเครื่องปริ้น นะคะ นักเรียนสามารถปริ้นใบงานนั้นออกมา ทำได้เลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามทำสุดความสามารถด้วยความตั้งใจนะคะ ใช้ปัญญาของเรานะคะ ด้วยความขยันหมั่นเพียรของเรานะคะ หรือถ้าบ้านใครไม่สะดวกเรื่องการมีเครื่องปริ้น นักเรียนสามารถใช้กระดาษ A4 ที่บ้านมีไหม ถ้ามีก็ใช้ได้ เอามาวาดตามนะคะ ตามตัวอย่างใบงานของครูก็ได้นะคะ หรือไม่มีเลยค่ะ ครูกระดาษ A4 หนูไม่มีเลย กระดาษสมุดก็ได้ค่ะ สมุดเก่าก็ได้ เอาที่เราสะดวกแล้วไม่ต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ทำสุดความสามารถแล้ว นักเรียนส่งใน LINE Open Chat นะคะ ถ้าไม่ส่งใน LINE Open Chat นักเรียนส่งที่ กลุ่มสังคมได้นะคะ และถ่ายภาพคลิป วิดีโอนะคะ ไม่ต้องคลิปก็ได้ค่ะ ถ่ายเป็น ถ่ายภาพขณะปฏิบัติกิจกรรม หรือกำลังดูคลิปวิดีโอความรู้ของครูนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูนี่ข้อ1นะคะ มีข้อ 2 และ ข้อ 3 นะคะ และทำเสร็จแล้วใครทำได้แล้วนะคะ ใครทำได้และเข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปให้คำตอบครูในกลุ่ม LINE นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย